มอเตอร์เอ็กซ์โปนี้เล็งบิ๊กไบค์รุ่นไหนก็มั่นใจแค่เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ทุกคนวันนี้แป้งเอา zx6r มาเติมให้ลูกค้าแล้วนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีตัวยาง Bridgestone หลายขนาดหลายไซส์ให้ลูกค้าได้เลือกเปลี่ยนได้เลยค่ะ แถวละแวกบางแคกาญจนาลูกค้าเข้ามาได้เลย สำหรับส่วนสูงของแป้งนะคะ ปลายเท้าแตะพื้นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ขับขี่รถแนวสปอร์ตอยู่แล้วก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร ยกตัวอย่างช่างที่มีส่วนสูงประมาณนี้นะคะ ลูกค้าลองเอาส่วนสูงของช่างไปเปรียบเทียบดูได้เลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โลนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจจับจองกับแป้ง แคปรูปแป้งเลยนะคะ ขายอยู่ที่สองหกห้าค่ะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนสูงสุด ห้า ปีอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากปรึกษาเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทักหาแป้งได้เลยนะคะ ยินดีดันให้ทุกเคสเลยค่ะ zx6 คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โลเท่านั้นนะคะ ร้านได้คัดมาแล้วสำหรับลูกค้าที่ชอบรถเดิมๆสภาพสวยนะคะ ตัวยางนะคะเป็นของ Bridgestone นะคะ และตอนนี้ลูกค้ายังสามารถเข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านได้นะคะ แถวกาญจนาบางแคนะคะ มีให้เลือกหลากหลายไซส์เลยทีเดียวค่ะ ตัวรถโดยรวมนะคะ ตัวเครื่องยนต์ ระบบการใช้งานโดยรวมสมบูรณ์แบบและสภาพสวยกิ๊บเลยลูกค้าดูได้เลยนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบรถเดิมๆใหม่ๆ กิ๊บกิ๊บต้องมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีท้ายสั้นมาให้ด้วยนะคะคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่ทักหาแป้งและแคปหน้าแป้งไปนะคะ แป้งให้ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เรทดาวอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ผ่อนสูงสุด ห้า ปีอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันค่ะ คันนี้ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โลเท่านั้นนะคะ โดยรวมรถสวยกิ๊บเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะคะ อ่าเครื่องยนต์แน่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหา zx6r นะคะ รีบเข้ามาติดต่อแป้งได้เลยนะคะ ตอนนี้ทุกคันเรามีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก่อนปีใหม่ ยังไงเข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาพูดถึงโปรโมชั่น ลดพิเศษของร้านดีเจริญยนต์นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาจนคาบเกี่ยวถึงพฤศจิกากลางๆเดือนแล้ว ตอนเนี้ยลดหนักมาก คิดว่าตอนนี้หน้าร้านเนี่ย น่าจะตั้งทีมฟุตซอลได้เลย
อืม ก็ซื้ออยู่รถอะซื้ออยู่แต่มันยังไม่
ซื้อมั่งซื้อมั่งไม่มีรถขายแล้วเนี่ย
ก็ซื้ออยู่แต่ลูกค้าก็ทักเข้ามาขายกันด้วยนะครับ
อ่าลูกค้าอ่าลูกค้ารีบทักเข้ามาขายเลยครับ
ตอนนี้ พร้อม พร้อมสู้ราคาทุกเคสนะครับ ถ้ารถสวยนะ
อ่า ที่เห็นจอดจอดกันนานๆเนี่ยตอนนี้คือรถกระจายนะครับ อย่าง เอ็ม วี Agusta ก็ไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Multi วี โฟร์ เอส ตอนนี้ เอช ดี ก็ลดหนักอยู่นะครับ ยังไงสนใจเนี่ยลองทักกันเข้ามาถามดูได้นะครับ
ตัวนี้ก็มีเอารถมาลดราคากันไปค่อนข้างเยอะนะครับ คันแรกที่ทำลดราคาเยอะไปแล้วก็คือ เอ็ม วี นะครับ เอ็ม วี Agusta นี่ลดไปเป็นแสนเลยนะครับ ก็ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนต้นทุนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่าลดไปไม่เข้าเนื้อหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเฮียไม่รู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกสองคันนะครับที่ผมเพิ่งเอามาทำคลิปไปลดลดราคาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ M อย่างไอตัว Hyper เก้าห้าศูนย์นะครับลดจาก สี่แสนสอง เหลือ สามแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ถ้าเข้ามาหาเซลล์ได้นะครับ เซลล์แป้งเซลล์แบงค์เหมือนเดิมนะครับ
ฮาเล่ราคาว้าวมากเลย
ฮาร์เลย์อีกคันหนึ่งนี่ก็ลดเยอะนะครับลดไม่สนทุนนะครับอ่า
อืม อืม
ตัวแพนอเมริกานะครับปี๊บสามใบหล่อๆเลยนะครับราคา
ยังไม่จดด้วย
ราคาครึ่งครึ่งเหลือแค่ครึ่งล้านนะครับ
อืม
จากป้ายแดงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
อืม
รถยังไม่จดทะเบียนด้วยนะครับ
ลดไม่หมด อ่ายังไม่จดด้วย อยากมีลูกค้าทักมาเนี่ย อนาคตรถเข้ามาเนี่ย จะเป็นราคานี้ไหมครับ
ตัวราคารถนะครับตอนเนี้ยมันก็จะเป็นราคาที่ยังค้างอยู่ที่ที่รู้สึกว่าค่อนข้างแพงนะครับ
อืม
เราก็เอามาดัมเนี่ยลดลงไปเลย ซึ่งตอนนี้รถก็จะหมดแล้วนะครับ ส่วนล็อตใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ราคาก็จะเป็นราคาที่ถูกลงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้นะครับ ช่วงนี้ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ย ลูกค้าก็ทักมาถามได้นะครับ เพราะว่ารถเยอะจริงนะครับ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วก็หมดเลยครับ จะไม่มีอีกแล้วนะครับ
เจโด
เพราะว่าราคาที่เข้ามาใหม่มันก็จะเป็นราคาใหม่ไปแล้วนะครับ
อย่างโหด เห็นเราลดราคารถเยอะขนาดนี้ครับ แล้วเรื่องการ service ของเรานี่ได้ลดลงไหม
ก็เหมือนเดิมนะครับการคัดรถเข้ามานะครับก็บริการหลังการขายก็คือเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ประกันหนึ่งเดือน หนึ่งพัน โลเนี่ยเราก็มีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าก็ออกไปช่วงแรกนะครับผมก็จะบอกทุกคันแล้วว่าขี่เยอะๆนะครับ อะไรพังอะไรเสียแจ้งเข้ามา ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม
อืม
ก็ถามว่ากำไรที่เราลดราคาลงไปมัน cover กับค่าซ่อมในบางคันไหมที่มันมีแบบว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุซึ่งมันเป็นมือสองก็จะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเงินเฮียนะครับผม
อืม
<laughs>
<laughs> ยังไงก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ แล้วก็ช่องอ่าช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ตัวเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถเช็ครถที่เหลืออยู่ในสต็อกของร้านเราได้นะครับ
ก็ของผมก็ฝากช่วงแอบรถไม่ใช่แอบรักด้วยนะครับผมก็จะมีลดราคาพิเศษพิเศษมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผมก็แค่แคปจอนะครับ แล้วก็ส่งให้เซลล์คุณก็จะได้ราคาที่เบาๆที่ผมเอามาลดนะครับผม
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ